เอา นอนต่อซะงั้น เมื่อกี้ยังขึ้นมาคุยกันอยู่ เออเหอะ บทจะหลับก็หลับเลย ว้าย หลับเฉยๆไม่ว่า มายิงฟันใส่กันนี่จี้ ไหว นอนไป เดี๋ยววันนี้แม่จะพาเล่นสงกรานต์นะ เจ้าตัวป่วน ตัวเล็กในบ้าน ตัวป่วนเอ้ย เลี้ยงแล้วก็เมตตา เลี้ยงแล้วก็รักนาง นางยังเด็กนางไม่รู้เรื่อง ในตัวของแม่แม่ก็มีความศรัทธานะ หนูแค่ขวบกว่าเนี่ย หนูต้องกินข้าวเอง หนูต้องเข้าห้องน้ำเอง เพียงแต่แม่อาบน้ำให้น้องและพาน้องไปฉีดยาเท่านั้นเอง นะ แต่ก่อนนี้แม่ก็ไม่คิดว่าแม่จะ มีน้องตัวเล็กเข้ามาอยู่ในบ้าน ตอนแรกแม่ก็ว้าวุ่นว่าจะทำยังไง พอมาอยู่ด้วยกันความผูกพันต่างๆนานา ก็เริ่มเข้ามาเรียนรู้ให้กันและกัน แม่ก็รักน้อง น้องก็เหมือนลูกแม่อีกคนหนึ่งนะ นะคะ แม่รักน้องค่ะ และดูแลน้อง พี่จอร์จก็รักน้อง ของใช้ ส่วนตัวของน้อง พี่จอร์จก็รับ ผิดชอบทุกอย่างค่ะ เป็นเด็กดีของครอบครัวเรานะคะน้อง รักน้องจ้า รักน้องนะจ้า วันนี้น้องขออาลังฉางเลยค่ะ